โอ้พี่น้องนะ เอา
ปลาขยงนะหันมาทางนี้ มาทางมังบนนี่ อย่าขยาวปลาขยงจะล่วง หันขึ้นมา
เออเงี้ยพี่น้อง
หัน
เอา
ขึ้นมาเลย
กลุ่มแรกพี่น้องเอ้ย
เอาปลาขยงนะ เบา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 
สั่นเลยบ่ได้
เบาเบาสั้นไม่ได้ติด เดี๋ยวอันนี้พันเลยแป๊บนึง นี่ล่ะ
โอ้ไม่อยู่คุณไหม
อันนี้ไป ปลาสอย
เดี๋ยวเก็บปลากันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง พามาเขามางัดหม่องสูงๆคือเก่าพี่น้อง <laughs>
ปลาขยงติดอีกแล้ว
ปลาแง่มาอีกเนาะ
ระวังเฮีย
เดี๋ยวเก็บปลาแง่นะ เงี้ยมาเนาะ
หันดิหันมาทางบกไหม รุดทาง หันมาทางบก
มันสิรุดกับบ่รุด ปิดอันนี้มัน
หันขึ้นมาบก อย่าเขย่าอย่าเขย่าเขย่าดีดออก
ตัวมันใหญ่อะพี่น้องเอ้ย
ติดเหงือกเลย
มันคล้ายๆว่างทับมัน ฝนก็ครึมๆพี่น้องตกแต่เมื่อคืนนั่นล่ะเมื่อคืนก็ตกอยู่ครับ
ตกไม่แรง
ตกบ่แห้งปานใด
ตกคล้ายๆว่าไม่ตกนะ
ตกพอแบบ รำคาญ
ตกแบบพอกระเทิน ปลาอะไรวิ่งอยู่ในยอดื้อตรงไปเมื่อกี้ <laughs> ปลาสร้อย
ใส่ปลากีเดยพี่น้อง มันยืนอยุดสูงอะพี่น้องมันก็คือแบบกระเบื้องคือแบบย่อมันหนักพี่น้อง มันอยู่สูงอะนะ จริงๆมันต้องลงไปต่ำกว่าคนนี้ อันนี้ก็เสียงอยู่ข้างโคกนะครับ
ที่เดียวกัน ขอบปูนนะ ขอบประตูน้ำ
มัน บ่ได้งัดนะพี่น้องยกไฟยกสโลขึ้นมาเอาเลยครับ เพราะว่าน้องก็ตุกดูมันก็ ปวดหลังครับผม เอาตัวที่มันเหลือนี่นะ ติดปูน
โดดแล้ว
เอาโดดอีกเอา
โดดแล้ว โดดหมด
โดดไป ไปสองพี่น้อง ว่างไก่ครับว่างหัน เอาไม่มีอีกตัวนี้ อีแป๊บ ตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้ไปแป๊บ ไปแป๊บไปดาบ
เก็บถลอกปอกเปลือกวางริมมันได้ก็ติดอีก
โดดดีบ่ ตีละพี่น้องตีละจักโต โอ้ยโตปลาเนี่ยพี่น้องเพิ่น
วางริมเกินติดเนี่ย ตัวปลาตัวเบลอเลย
อ่ะทีละสองตัวกับยังไข่พี่น้องเลย
วางไก่ <laughs> มา ดึงแล้ว
หนึ่งโต หนึ่งโต
<laughs> ตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวก็คุ้ม
โอ้
โอ้ไปตัวหนึ่งโอ้
โอ้เร็ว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 
โอ้โอ้โอ้เหลือป่ะ
โอ้เหลือ3 ตัว 4 ตัว
สี่ตัวพี่น้องโอ้
มันอยู่ปลายนู่นแม่
อยู่ไป มันเลื่อยไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันกำลังสิมาบ่
เออ มันอยู่ปลายยอนู่นนะ ไปสลายเลย
เอายังดีพี่น้องมาโดดโซ่อยู่ ตัวมันใหญ่นะครับมองเนี่ย
ไปเป็นหลายตัวเลยตึงจึงจึงอยู่
เหลืออยู่สี่ตัว บางคนเห็นผมโยกคือเป็นตะหนักแท้แต่แม่แล้วว่าเป็นตะยักถึงเนาะ ค่อยๆโยกขึ้นมาเอื้อยๆครับพี่น้อง กระตุกบ่ร้ายว่าไดมันปวดแอวครับมันสูงนะหมองยืน ตั้งน้ำมันก็
น้ำมันลึก
เลิกน้ำอีกบานเนี่ย ก็สิพ้นน้ำได้ ค่อยๆยกครับ มันกระตุกทุกมือทุกมือนี่ตายพอดีพี่น้องปวดแอวพอดี น้ำมันยกทุกมือนะครับผม พอยกไป เห็นปลาโดดขึ้นมาห่างฟ้ากระตุกเอา
<laughs> ขนาดกระตุ้นยังไม่ทันมันอยู่
เดี๋ยวมีตัวเดียวมันโดดอยู่เดี๋ยวมัน อ๋อ ตัวโซ่ยังดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ปลาคอไปแก้ว
โอ้ ย โอ้ยย่อจะขาดเด้อ
โอ้ยออกไปแล้ว มาขาแล้วมันอยู่หูยอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเป็นกล่องเขียนวูบ้างหัน
เห็น
ไปอีกแล้ว
มันอยู่หูยอพอดีอ่ะ มันยังไม่เข้ามาถึงข้างใน
ตึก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 แล้วพระมหัน
หูยอฝั่งนั้นโดน หินนั่นน่ะเป็นรูนะ
ตึกนี้
โดนหินที่กระซากตอนนั้น
อ๋อ
มันอยู่หูยอพอดีปะคอ
พอมากพี่น้องเอ้ย
เงี้ยว่ะ
ขาดพี่น้องเอ้ย ขาดหรือบ่ขาดบ่นี่
ใจ
หูยอมมันงาใหม่มั้ง
มันติดหินตอนนั้นไง ติดหินตอนที่ดึงขึ้นมาตอนนั้นน่ะ
ดึงขึ้นมาพี่น้องเอ้ย โตมันแขนนี่นะพี่น้อง ก็หลายข้องนี่ครับ พ่อสองเทื่อพี่น้องข้องนี่ ได้แค่พ่อ จะไปได้กลับบ้านพี่น้อง
โดดยอออกมา
มีมาหามันก็ตึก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 ไปเลย
มันอยู่หูพอดีอยู่หูนู่น
อยู่ขอบขอบ เอาปลาสอยนะพี่น้องแล้วก็ปลาสอยนะครับ ยังใกล้ปลาสอยมาหลอบละโตสองโต ตักปลาสอยปลากระแง่งไปนะครับเอาแดดเริ่มออกอีกแล้วบานนี้
บอกดอกมันก็ครึ่ง
<laughs>
น่ะเห็นไหมมันติดปูน
จะว่างดักเอาพี่น้อง
หักออกบ่ได้บ่กิ่งอันนั้นน่ะ เอ้ยอ่ะ
โอ้
สี่ตัว
มาเงียบๆพี่น้อง
ถอยมาไม่ได้เพราะว่ามันทับไอ้นี่พอดี
บ่โดด บ่โดดบ่หยังเลย
หูยอกระจุยไป
ตึกปูน
ถอยมันจะถือข้าวอะพ่อ ถูกข้าวละเสียเลย
หนึ่งโต
ตัวเดียวนี่แหละ
แปะเลย
ลงมาล่าง
โดดอีบ่รอบนี้ โดดบ่ คือเงียบใช่ละ
โดดแล้วนั่นโดดอีหลี
โดดเอ้า
บอกให้เขาโดดเนาะ คิดว่าจะไม่พ้นวะ
ไป
<laughs> พ้นเสย
ตัวสองตัวพี่น้องเลย
โอ้โห
โอ้
ไปเลย โอ้ย
โอ้พี่น้องไอ้เสียดายฮะ
ไปสุก
บ่ได้กระตุกบ่ได้หยังเลย โอ
โอ้ตัวเบลเล้อเลยอะ โดดพลิกยอไปเลย
มันก็บ่ตึกบ่หยัง
มันก็ตึกแล้วได้หรอพ่อ ยอสั่นแล้วอะ
คือขึ้นมาสิพ้นล่ะพี่น้องเอ้ย
พ่อไม่กระ ยอมันตึกตึกแล้วพ่อไม่ นั่นแหละมันสูงด้วยแหละพูดถึงอะ เอามันไม่ทัน
ผมบ่ได้กระตุกเลยนะมันก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็ยอมันตึกตึกแล้วเห็นแล้วล่ะมันตึกตึกอ่ะ
ตึกๆมันก็ไปเลยนะตูมเลย เอาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเอา ก็ยังดีมาโดดโซ่ ง่ายอีกคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้น้ำบ่ไหลมันก็ไหลจังซี่ละพี่น้องเลาะไปเลยวงไหนบ่ตีก็ไป ไปต่อครับผม แต่ยังดีครับพี่น้องมีปลาใหญ่มาเข่าย่อ
เห็นยอมันตึกตึกแล้วล่ะ
น่าจะ โลอยู่มั้ง
เป็นโลเลยแหละตัวเบลเลอร์เลยเด้
ตัวใหญ่เตยพี่น้อง
พลิก ยอไปเลยคิดว่าจะไม่พ้นแล้วตอนแรก
พลิกน้ำหนักว่ามันหนักอะนะ
พลิกข้าวยอมาสั่ง
มันพลิก ถือเขาย่อพอดี
ก็ว่าตึกตึกแล้วทำไมพ่อไม่กระตุกสักทีวะ
เอามัน <laughs> สาม มันนี่โมเมนต์ของเฮา มันสูงแล้วพี่น้องเลย ก็มันสิพ้นนะครับ ไปมีแต่ปลากระจก ครับ ปลาสอยปลากระแยงพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม